สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกับสาวจาจากาฬสินธุ์อีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวจาจาได้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแบบบ้านๆบ่ได้ลงทงลงทาไปหาอีปูมาดองพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งใส่บักกอกตำแบบบ้านๆแซ่บๆใส่ขนมเส้น มาพี่น้องมาแซ่บๆนำสาวจาจาเด้อค่ะ ผักเครื่องเคียงสาวจาจาก็สิมีผักบุ้งกับ ปี ผักบุ้งนาเก็บเอาอยู่หนองสระ หืม แซ่บแท้ ผักบุ้งแก้ว ปี แซ่บพี่น้อง หืม เหลี่ยมตาพี่น้องเอ้ย มาแต่โรงบาล ไปขอใบส่งตัว เมื่อยหลายอยากกินตำบักหุ่งคือสิส่วงซั้นดอก เหลี่ยมตา ไปแล้วค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวจาจานำเด้อค่ะ